ผมทราบว่าก่อนหน้านี้คุณหมอเป็นหนึ่งในพยานของอาจารย์พิรงรองด้วยใช่ไหมฮะแต่ว่าถูกฝ่ายโจทก์เสนอขอให้ตัดพยานออกทั้งหมดผมเข้าใจถูกไหมฮะ
แต่สุดท้ายก็ได้เป็นพยานครับคือผมทำบันทึกคำให้การขึ้นไปครับ
อ๋อสุดท้ายได้เป็นพยานอยู่ดีถูกไหมฮะ
คือ ใช่ครับต้องเรียนอย่างนี้เรื่องนี้ที่มาที่ไปมันตรงไปตรงมาคือมีผู้ใช้บริการของค่ายหนึ่งเนี่ย
ครับ
เขาซื้อแพ็กเกจมือถือผนวกกับของแถมก็คือได้ดูแอปพลิเคชันดูหนังผ่านมือถือ
ครับ อืม
แล้วเขาดูช่องฟรีทีวีเนี่ยแต่มันมีโฆษณา
ครับ
เขาก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนกับในฟรีทีวีจริงๆก็เลยร้องเรียนเข้ามา
ครับ
ทางอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคด้านโทรคมซึ่งผมดูแลอยู่เนี่ย
อืม
ก็เลยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันผิดปกตินิดหน่อย
ครับ
ตรงที่ว่าแอปพลิเคชันอีกค่ายหนึ่งนะครับอีกยืนยันนะครับวันนี้ยืนยันกับทางค่ายมือถือค่ายนี้คือ AIS Play
ครับ
AIS Play เนี่ยก็มีแอปพลิเคชันดูผ่านมือถือเหมือนกัน
ใช่ฮะ
ซึ่งดูผ่านซิมค่ายไหนก็ได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องดูผ่าน
ครับ
AIS เท่านั้น
ฮะ
พูดง่ายๆคือไม่ใช่เป็นโครงข่ายเฉพาะว่าต้องดูเฉพาะ AIS เหมือนกันฮะซิม True ID ก็ดูผ่านซิมค่ายไหนก็ได้
ครับ
จะซิม DTAC ซิม AIS ก็ได้
ครับ
ไม่ใช่เป็นโครงข่ายเฉพาะของ True ลักษณะเหมือนกันเลยแต่
ครับ
AIS Play เนี่ยยืนยันว่าตัวเองได้รับอนุญาตจากกสทช.
อืม
ส่วน True บอกว่าตัวเองไม่ต้องขออนุญาต เราก็เลยเห็นว่าเรื่องนี้เป็นความลักลั่นในการกำกับดูแลให้ส่งให้อนุโทรทัศน์เป็นคนพิจารณา
อ๋อ ครับ
อาจารย์พิรงรองก็เลยนะครับประธานอนุก็เลยรับเรื่องมาพิจารณานะครับ
อืม
อันเนี้ยเนื่องจากทรูเขายืนยันว่าเขาไม่ใช่ผู้รับใบอนุญาต
ครับ
OTT เป็นอิสระไม่ต้องขอรับอนุญาต ดังนั้นสิ่งที่มีหนังสือไปเนี่ยไม่ได้มีหนังสือ
อืม
Tuueid นะครับไม่ได้เตือนเรื่องเข้าโฆษณาด้วย
ครับครับ
เพียงแต่ว่าเงื่อนไขของทีวีดิจิทัลช่องเนี่ยทุกช่องเลยนะครับ ตามกฎ must carry เนี่ยต้องไปออกอากาศผ่านเคเบิลทีวีบ้างทีวีดาวเทียมบ้าง
ครับ
โดยต้องไม่ดัดแปลงเนื้อหาหนึ่งพูดง่ายคือเติมโฆษณาไม่ได้
อา
ตัดทอนไม่ได้
ครับครับ
สองก็คือว่าต้องผ่านโครงข่ายที่รับอนุญาตเท่านั้น พูดง่ายๆคือถ้าเป็นทีวีดาวเทียมเนี่ยต้องเป็นทีวีดาวเทียมที่รับอนุญาตจากเรา
ครับ
ก็ไปออกอากาศตาม must carry ตรงไปตรงมา
อืมอืม
ถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตทีวี IPTV คุณก็ไปออกอากาศตามนั้นผมยกตัวอย่างเหมือนตอนดูฟุตบอลโอลิมปิกอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่กีฬาโอลิมปิกนะครับมันก็ถ่ายทอดผ่านดาวเทียมบ้างผ่านอินเทอร์เน็ตทีวี IPTV บ้างก็ตรงไปตรงมาเป็นรับอนุญาตออกไป
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเนื่องจากมีกฎข้อนี้อยู่แล้วก็แค่ซักซ้อมเข้าใจนะครับว่าช่วยดูแลหน่อยว่าเนื้อหาคุณเนี่ยอย่าไปออกอากาศผ่านโครงข่ายที่ไม่ได้รับอนุญาต
อืม
แค่นั้นแหละครับ
เอ๊ะผมเข้าใจว่าเป็นหนังสือเตือนซึ่งหมายความว่าทางทรูเองเนี่ยเขาจะทำหรือไม่ทำก็ได้หรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่เตือนทรูครับเตือนไป ถ้าผมเรียกคือภาษากฎหมายเรียกว่าซักซ้อมความเข้าใจว่ามันมีกติกานี้อยู่นะ
อา
ส่งไปที่ทีวีต่างๆว่าเฮ้ยทีวีช่องของคุณเนี่ยตามเงื่อนไขตามกฎหมายตามเงื่อนไขอนุญาตแล้วเนี่ย
ครับครับ
เอาเนื้อหารายการไปออกอากาศผ่านโครงข่ายที่ไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถามว่าออกอากาศผ่าน AIS Play ได้ไหมได้เพราะเขา บอกว่าเขาได้รับอนุญาตเขาขออนุญาต
อืม
แต่โครงข่ายในไม่รับอนุญาตเนี่ยก็ไม่มันขัดเงื่อนไขมันขัดกฎหมายแค่นั้นเอง
ครับอืมๆๆแต่
แล้วถามว่าหลังจากมีหนังสือแจ้งไปเป็นปีกว่าแล้วเนี่ย
ฮะ
True ID ยังออกอากาศผ่านช่องฟรีทีวีครบทุกช่องไหมเหมือนเดิมไหม
ครับ
ถ้ายังเหมือนเดิมถามว่าความเสียหายคืออะไร
อืม
คือไม่ได้กระทบกับการออกอากาศเลยใช่ไหม
ซึ่ง ครับครับแต่ฝั่งทรูเนี่ยเขาบอกว่า จากกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เขาเสียหายและเขามองว่าตัว True ID เนี่ยไม่ใช่ทีวีคือพูดง่ายๆว่าเขาเป็น OTT อะครับไม่อยู่ในอำนาจของกสทช.ที่จะมาจัดการเรื่องนี้หรือเปล่าฮะ
คือตรงนี้ผมยกตัวอย่างอันนึงแล้วกันถ้าพูด AIS Play อาจจะงงสับสน
ครับ
เอาตรงไปตรงมาเลยเนี่ย 3BB ก็มีนะครับ 3BB Giga TV
ครับครับ
ดูแอปพลิเคชันผ่านมือถือ
อืม
รู้ทุกคนก็รู้แล้ว 3BB ไม่มีคลื่นมือถือ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเขาก็มีสภาพเป็น OTT แบบหนึ่ง ก็คือดูผ่านมือถือนั่นแหละ
อืม
ไอ้ซิมค่ายไหนก็ได้เพราะไม่มีซิม 3BB อยู่แล้ว
ครับ
ใช้ซิม True ซิม dtac ซิม AIS ก็ดูไป เพียงแต่ว่าถ้าจะดูเนี่ยต้องมี username password ของ 3BB
ครับ
ลักษณะเดียวกันครับดังนั้นเนี่ยที่บอกว่าเฮ้ยเนื่องจากเราดูไม่จำเป็นต้องดูโครงข่ายตัวเองเนี่ยดูผ่านโครงข่ายใครก็ได้ผู้ต้องมีสิทธิ์เลือกโครงข่ายดังนั้นที่ OTT เนี่ย ข้อสรุปนี้ยังไม่เป็นที่ยุตินะครับ
อื
เพราะ
ม
ค่ายอย่างที่บอก 3BB AIS Play เขามาขออนุญาตครับ แม้จะไม่ใช่โครงข่ายเฉพาะของเขา
อ๋อครับครับ
มันเลยเกิดความลักลั่นในการกำกับดูแลครับตรงนี้ตรงไปตรงมาหน้าที่ของกสทช.คือไปชี้ขาดว่าเฮ้ยสรุปบริการแบบนี้ต้องขอไหม
อืม ครับ
ถ้าต้องขอทุกค่ายต้องขอถ้าไม่ต้องขอเนี่ยไอ้ที่เคยอนุญาตไปแล้วก็เพิกถอนมันเสียเท่ากับไม่ต้องกำกับดูแล แต่ไม่ใช่ปล่อยให้เกิดสภาพลักลั่นว่าใครอยากมาขอก็ขอใครไม่อยากขอก็ขอก็ไม่ต้องมาขอ
อืม ครับ
แล้วพอซักซ้อมเข้าใจกับช่องฟรีทีวีก็ไปฟ้องเอา
ครับ
มันก็ดูแปลกๆนิดหน่อยครับ
อืมอ่ะต้องเรียนคุณผู้ชมนะฮะว่าวันนี้เราก็ด้วยความเคารพกับคำพิพากษาของศาลนะฮะที่มาคุยกันวันนี้เนี่ยก็เพื่อสาธารณประโยชน์นี่นะฮะก็ต้องถามคุณหมอว่า ถ้าเราดูจากบันทึกการประชุมที่วันนี้เนี่ยศาลท่านได้ส่งลักษณะเหมือนกับเป็น press release ให้กับสื่อมวลชนเนี่ยนะฮะมันมีอยู่2คำฮะคุณหมอฮะที่เป็นประเด็นขึ้นมาคือเหมือนกับอาจารย์พิรงรองเนี่ยไปพูดในที่ประชุมนะฮะมีคำว่าจะล้มยักษ์ กับคำว่า จะตลบหลังเนี่ยต้องเตรียมตัวจะล้มยักษ์ซึ่ง สื่อให้เห็นคำว่ายักษ์เนี่ยหมายถึงโจทก์ก็คือฝ่ายทางทรูนั่นเองเนี่ยตรงนี้คุณหมอมีความคิดเห็นยังไงบ้างฮะ
คืออันนี้ตรงไปตรงมานะครับมันเนื่องจากเป็นการอ่านการถอดเทปโดยขาดบริบทผมยกตัวอย่างแล้วกัน
ครับครับ
เอาอินเทอร์เน็ตจริงๆแล้วกันสมมติมี Facebook หนึ่งเนี่ยมีเด็กคนหนึ่งเขาโพสต์ว่าเขา โอ้ประสบปัญหาชีวิตมากมายต้องการกำลังใจ
ครับ
พอเขาโพสต์ไปปุ๊บก็มีคนไปคอมเมนต์ว่า อะไรวะแม่งไม่รู้จัก ดูแลตัวเองต้องมาขอแฟนคนอื่น ไปไหนก็ไป
ครับ
สรุปสุดท้ายเด็กไปฆ่าตัวตายเพราะเด็กเป็นโรคซึมเศร้าอยู่
อืม ฮะ
พูดง่ายๆคือถ้อยคำ บนกระดาษหรือบนโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยมันไม่บอกบริบท ของการพูดคุยหรือของงานแสดงออกเราไม่รู้เลยว่าพูดอะไรกัน
ครับ
ดังนั้นตรงไปตรงมานะครับต้องถามว่าวันนั้นเนี่ยมีคำนี้จริงหรือไม่หนึ่งอันที่สองเนี่ยคนที่ประชุมรู้สึกยังไงคำนี้ไหม
อืม อืม
ถ้าไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ยก็แปลว่าบริบทของมันไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าเอามาอ่านข้างนอกปุ๊บจะอีกแบบหนึ่ง
ครับ อื
ถามว่าผลลัพธ์จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปในการประชุมเนี่ยทุกคนต้องทำตัวเหมือนว่า
ม
ตอนนี้เนี่ยเราต้องระวังเหมือนถูกถ่ายทอดสดตลอด 24 ชั่วโมงพูดอะไรผิดไปมีโดนฟ้องศาลได้แทนที่อภิปรายอิสระ
ครับ
ดังนั้นผมยืนยันว่าการอ่านถ้อยคำเนี่ยอันที่หนึ่งจริงไหมอันที่สองถูกบริบทไหมถ้าไม่ถูกเป็นการแปลความเลยเถิดจากข้อเท็จจริงเนี่ยมันก็ยิ่งไปกันใหญ่ครับ
ครับ อืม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 คือพอวันนี้เนี่ยด้วยความเคารพกับคำพิพากษาของศาลท่านนะฮะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยโอ้โหผมเห็นคอมเมนต์เยอะมากเลยบอกว่าเอ๊ะหลังจากเนี้ยอำนาจของกสทช.ถ้าสมมติมีผู้บริโภคไปร้องเรียนหรือให้ตรวจสอบอะไรเนี่ยเดี๋ยวกสทช.จะไม่กล้าทำอะไรแล้วหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะเป็นแบบอาจารย์พิรงรองอย่างเงี้ยนะฮะคุณหมอมองไงฮะ
ก็มีความเป็นไปได้ครับเพราะลักษณะเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าเอ๊ะเราต้องมานั่งคิดให้ดีนะว่าจะทำเนี่ยมันมีโอกาสถูกฟ้องไหมคือต้องไตร่ตรองตัวเองเอาก่อนเอาประโยชน์ตัวเองก่อนไม่ใช่ประโยชน์ของสาธารณะละ
อืม ครับอืม
ถ้าตัวเองมีโอกาสความเสี่ยงเนี่ยเฮ้ยอย่าไปทำเลยรับเงินเดือนต่อละเดือนดีกว่าทำไปก็ไม่ได้เงินเดือนเพิ่มนี่แต่ถ้าทำไปอาจจะโดนฟ้องติดคุกดังนั้นเนี่ยเราก็ทำเท่านี้แหละพอ
ครับ อืมอืมอืม
ก็จะเกิดลักษณะเช้าชามเย็นชามได้ครับ
ครับครับกับอีกประเด็นที่บางท่านเขาก็มองนะฮะว่าเอ๊ะหรือว่าในกสทช.เองก็มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็มีกระแสว่ามีการบีบให้อาจารย์พิรงรองเนี่ยออกจากกสทช.เพื่อแลกกับการถอนฟ้องเนี่ยตรงนี้คุณหมอมีข้อมูลไหมฮะ
คืออะไรเนี่ยผมอยากให้ติดตามอนาคตมากกว่าอันที่หนึ่งถ้าข้อมูลนี้เป็นจริงนะครับ
ครับ อืม
แล้วอาจารย์ไม่ลาออกเนี่ย ถ้าเป็นจริงนะขั้นตอนที่สองเนี่ยจะมีความพยายามให้หยุดปฏิบัติหน้าที่โดยอ้างคำสั่งศาล
ครับ
ถ้าหยุดปฏิบัติหน้าที่สำเร็จเนี่ยขั้นตอนที่สามคือจะมีความพยายามให้ห้ามพิจารณาคดีเกี่ยวกับเอกชนรายนี้เพราะอ้างว่าเป็นขาดความเป็นกลางเนื่องจาก
อืมอืม
แพ้คดีมาแล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าสองสามขั้นตอนที่ผมพูดเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงเนี่ย
อ๋อ ครับ
แปลว่าเรื่องทั้งหมดเป็นจริงครับ
อื
คือเป็นขบวนการวางแผนแต่ถ้าผมพูดแล้วไม่จริงก็โอเคก็แล้วกันไปนะครับแต่อย่างที่บอกคอยจับตาดูครับ
ม ครับ ครับครับครับสุดท้ายครับด้วยความเคารพนะฮะบางท่านเขาก็เลยมองว่าอีกมุมหนึ่งนะฮะคุณหมอว่าอาจารย์พิรงรองเนี่ยก็มีตำแหน่งมีความรู้ความสามารถเนี่ยควรจะมีความรู้ทางด้านกฎหมายมีความระมัดระวังในการพูดหรือปฏิบัติหน้าที่อะไรตั้งแต่ต้นหรือเปล่าตรงนี้คุณหมอมองไงฮะ
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบครับต้องเรียนให้ทราบว่าการพูดคุยอนุกรรมการเนี่ย
อืม
มันคือพูดคุยในกลุ่มปิด
ครับ
เหมือนเราคุยกับวงของเราเนี่ยมันก็พูดในเนื้อหาสาระหนึ่งและเข้าใจแบบหนึ่ง
อืม
คนนอกมาฟังทีหลังก็เข้าใจอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ดังนั้นตรงนี้ต่อไปเนี่ยอาจารย์ที่รองอนุกรรมการแต่ละท่านต้องเซ็นเซอร์ตัวเองครับ ต้องพูดอย่างระมัดระวังตลอดเวลา
อืม
ให้เสมือนหนึ่งว่ากำลังถ่ายทอดสดอยู่
ครับครับ
ดังนั้นเนี่ยความเสรีในการอภิปรายในการเป็นประชุมอนุกรรมการก็ลำบากขึ้นนะครับ
โอเค
พูดตรงไปตรงมาไม่ใช่ไม่เล่าลองนะครับแต่เหมือนกับเราอยู่ในบ้านเราก็พูดแบบหนึ่ง
ครับครับ
ถ้าอยู่ที่สนามหลวงก็พูดอีกแบบหนึ่งครับ
อืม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 